สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเคล็ดลับการทำเสื้อคอหกเหลี่ยมนะคะ เสื้อคอหกเหลี่ยมจะเป็นเสื้อที่นิยมสวมใส่กันค่ะ แพทเทิร์น พอเราวาดคอกว้างความลึกตามที่เราต้องการแล้ว เราจะขีดเป็นเส้นตรงนะคะ โค้งนิดนึง จากนั้นแบ่งให้เป็นสามส่วนค่ะ แล้วเราก็โค้งมุมตามที่เราต้องการค่ะ ว่าจะต้องการโค้งมากหรือโค้งน้อยค่ะ ผ้าที่ลูกค้านำมาจะมีลายนะคะ เราจะต้องวางลายให้ตรงกึ่งกลางค่ะ ดูผ้าเป็นหลักนะคะ ว่าลายผ้าตัวไหนที่มันเด่น เราจะใช้ส่วนนั้นเป็นส่วนกลางของเสื้อค่ะ เวลาวางแพทเทิร์นเราจะต้องวางให้อยู่กึ่งกลางนะคะ จากนั้นเราก็จะกัดเข็มหมุดค่ะ กัดเข็มหมุดให้เรากัดตรงกึ่งกลางก่อนนะคะ เพื่อเราจะดูว่าลายที่เรากัดจุดกึ่งกลางไหม เป็นการตรวจเช็คไปในตัวค่ะ สาบเสื้อจะมีทั้งสาบแบบที่เย็บกลับด้วยผ้าแก้ว หรือว่าเป็นผ้าไม่รองผ้าแก้วนะคะ อยู่ที่ความสะดวกของคนทำค่ะว่าต้องการแบบไหน เราก็ทำแบบนั้นค่ะ จุดมุมผ้ากับมุมผ้าให้ตรงกันนะคะเวลาที่เรากัดผ้า เราจะกัดตรงมุมก่อนค่ะ พอเรากัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะกัดขวางไว้นะคะ เทคนิคที่ร้านเราจะไม่เดินเข็มหมุดนะคะ เวลาเรากัดผ้า เราจะไม่กัดตรงรอยตะเข็บที่เราจะเดินค่ะ งานหากเป็นงานชิ้นที่เราต้องเย็บเป็นชิ้นส่วน หรือว่าเป็นงานที่เป็นขอบโค้งโค้งเยอะๆ หรือว่าโค้งมุมเล็กๆ เราจะไม่มีการกัดเข็มหมุดนะคะ เราจะใช้วิธีนี้ค่ะ ปรับด้ายให้เดินถี่ที่สุดค่ะ เดินตามรอยกิ้งเลยนะคะ เวลาเดินส่วนที่เป็นส่วนโค้ง เราจะต้องหักผ้าไปตามรอยโค้งค่ะ การทำงานเย็บผ้า เราจะใช้ความถนัดในตัวของเรานะคะ มาปรับใช้ในการทำงาน แล้วเดินอีกรอบค่ะ เส้นที่สองให้เดินชิดเส้นแรกเลยนะคะ เวลาเดินเราต้องบิดข้อมือนิดนึงค่ะ รอยโค้งก็จะโค้งเป็นเส้นตรงค่ะ จากนั้นเราจะตัดตะเข็บผ้านะคะ ตัดให้เกือบถึงเส้นที่เราเดินเส้นที่สองค่ะ เทคนิคนี้ก็จะเหมือนกับเสื้อคอกลมหรือว่าเสื้อคอปาดนะคะ ที่เราจะไม่มีการขลิบตะเข็บค่ะ เราจะเดินได้สองเส้น เพราะผ้าเป็นมุมโค้งในการเย็บคอเสื้อ หากเราเดินได้สองเส้นจะเป็นเส้นที่ยึดแน่นเข้าไปอีกค่ะ สังเกตดูไหมคะว่าคอเสื้อจะงอเข้าไปค่ะ จากนั้นคิม ขลิบมุมปกค่ะ เวลาที่เราขลิบ เราจะต้องขลิบเฉียงนะคะ เราอย่าขลิบตรงค่ะ หักเอียงค่ะ แล้วเราก็ขีบค่ะ ทำไมเราถึงต้องหักขีบ ให้เป็นเส้นเฉียง เวลาเราพับออกมาตะเข็บจะไม่ตึงค่ะ ได้ที่เราเดินสองเส้นนะคะ จะทำให้ตะเข็บที่เราเดินไม่ยืดย้วย แล้วก็ จะทำให้เส้นขอบของ รอบคอเสื้อที่เราเดิน จะแน่นขึ้นค่ะ เวลาเราเย็บเสื้อออกมาแล้ว คอเสื้อจะไม่อ้าด้วยค่ะ จะเป็นเทคนิคของทางร้านที่เราทำค่ะ คอเสื้อหกเหลี่ยมเราจะไม่เดินกดทับริมนะคะ เราจะใช้วิธีรีด ให้ริมตะเข็บลายผ้า โผล่ออกมานิดนึงค่ะ ตรวจเช็ค ความเรียบร้อยค่ะ เราจะมาดูลายนะคะ ว่าลายที่เราทำออกมาแล้วเป็นไง สองข้างเท่ากันนะคะ ความสวยงาม ความสวยงามของการทำลายเสื้อ จะอยู่ที่เทคนิคในการทำให้ลายเสื้อออกมาสวยเท่ากันค่ะ งานจะดูเป็นงานที่มีฝีมือค่ะ คอเสื้อด้านหลังก็ทำเหมือนกันนะคะ จะเป็นมุมโค้งเหมือนกันค่ะ ตะเข็บที่เรารีดออกมาแล้ว ปลายผ้าด้านนอกจะเหลื่อมมานิดนึง สังเกตไหมคะ ว่าจะต้องเหลื่อมมานิดนึงค่ะ แล้วเราก็พับตะเข็บสอย หากเราไม่พับตะเข็บสอย เราก็จะโค้งริมผ้าแล้วก็สอยก้างปลาค่ะ เรียบร้อยค่ะ เสื้อคอหกเหลี่ยม ขอบคุณค่ะ